ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ ใกล้จะปิด week กันอีกแล้วนะครับวันศุกร์ที่8นะครับเพื่อนโอเคเรามาดูบิทคอยน์ใน Time Frame Day กันก่อนนะ ปิดเขียวนะวันนี้ก็ปิดเขียวเขียวอี ตัวนี้นะครับ คู่นะ หลายอันเหลือเกิน โอเค นะครับ frame day นะครับก็แท่งเนี่ยเป็นเขียวใหญ่นะครับอย่างที่ต้องการเลยนะครับเพื่อนก็เรียกว่า <coughs> 2-3 แท่งที่ผ่านมานะเป็นแท่งแบบ retest เหรอเขาเรียก เขาแท่งย่อแล้วกันนะครับแล้วก็ตามมาด้วยแท่งเขียววันนี้ปิดเขียวใหญ่นะเพื่อนใหญ่ที่สุดในดง week นี้แล้วนะครับเพื่อนก็เอามาเพียสู้กันกับไอ้แท่งแดงนี้นะครับเพื่อนนะเอาเป็นว่าก็ยิ้มกิ่มกันเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับจริงๆมีจังหวะหนึ่งนะอยู่ประมาณช่วงแถวๆช่วงเที่ยงอะไรประมาณนี้แหละเนาะก็เป็นจังหวะ accumulate สะสมนะครับเพื่อนก็เป็นว่าเดี๋ยวใน time frame day นะเราคง ผมว่ามันไม่มีจังหวะให้เรารับตาม strategy ไม่ใช่เราของผมเองนะ strategy ของผมเนี่ยก็คือรับตอน sto อยู่ต่ำนะครับแล้วก็สเกลรับไปเรื่อยๆนะตรงนี้นะก็เป็นจุดหนึ่งที่ เป็นจังหวะให้รับนะครับให้รับของนะครับก็หมดจังหวะนั้นแล้วนะครับตรงนี้นะเป็นจังหวะ run trend กันแล้วนะเพื่อนๆก็ลุ้นกันดูนะว่าใครมองว่าไปไกลมากนะก็ มากมากๆเลยนะครับส่วนผมเองนะมองไปไม่มากนะเอาสัก 130,000ประมาณนี้นะแค่นี้ก็พอแล้วนะครับเพื่อนก็รอลุ้นกันดูนะครับว่า loop นี้ที่ ตัว Sto วิ่งขึ้นนะมันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับทีนี้นะครับมันบางทีมันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นเทรนนะครับเราก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วมันเป็นจังหวะไหนไปแล้วนะครับตรงนี้นะเพื่อนๆดูนะอ่ะก็เทียบเคียงกันก็เป็นแถวๆจังหวะตรงนี้หรือเป็นจังหวะเหมือนตรงนี้นะครับอีกไม่นานเนาะน่าจะมีสัญญาณ buy ในตัว Sto RSI ขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่ามันจะมาตอนไหนนะลอง run trend กันดูนะครับอ่ะจะประมาณนี้นะครับใน time frame day ก็คง วิเคราะห์ไม่ได้แล้วแหละนะก็ run trend กันต่อไปเดี๋ยวไปหาจังหวะขายตอนที่พวก RSI ขึ้นไป overbought ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับหรือตัว Sto ขึ้นไป overbought อะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะกัน แต่ตรงนี้นะมุมผมมันคือปลายคลื่นนะครับแล้วก็ตรงนี้นะมันมีความเป็นกึ่งกึ่ง terminal เล็กๆนะ 1 2 3 4 5 ตัวเนี้ยก็ยังอยู่ใน ชุดความคิดแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยมันขึ้นไปแค่ประมาณนี้นะครับน่าจะจบคลื่นหรือเปล่านะเดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ก็นี่ตีเป็นเทรนขึ้นมานะครับมันก็จะได้ประมาณนี้เนาะเป็นเส้นแดงแล้วกันนะครับตรงนี้นะผมก็ mark ไว้ก่อนนะว่า ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ก่อนว่ามีโอกาสนะราคาเนี่ยวิ่งไปชนเส้นนี้แล้วอาจจะรูดลงนะครับ <coughs> อ่ะประมาณนี้นะครับก็ ถ้าชนวันที่18นะโดยประมาณนะ มันจะอยู่ไม่รู้12 13 14 15 16 17 18โซนนี้แหละนะผมว่านะเนี่ยใกล้เคียงนี้นะครับก็แถวแถว127,000 8,000อยู่โซนนี้แหละนะ จนไปถึง130,000นะครับก็ลุ้นๆกันดูนะ จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูใน4 โมงกันบ้างนะครับเพื่อนก็จะได้กรอบมากรอบอีกกรอบหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเลยนะ ก็เป็นกึ่งๆว่า parallel แต่มันจริงๆมันไม่ได้ parallel นะมันเป็นมุมแหลมนี่แหละนะครับก็ชุดนี้นะมองว่ามโนไว้ก่อนเลยนะว่าพุ่งจวดไปเลยนะครับ เช้านี้นะครับก็ มันก็มาปิดเหนือแนวต้านที่ผมว่าสำคัญแล้วนะครับตรงนี้นะก็คือตอนแรกเนี่ยคิดว่าต้องเบรก116ก่อนนะครับมันก็เบรกให้ตั้งแต่แท่ง3โมงเย็นนะ3โมงเย็นจนถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยมันเบรกให้เลยนะครับปิดเขียวนะครับหลังจากนั้นก็เขียวยาวนะครับตรงนี้นะก็ <coughs> โทษทีครับ ลุ้นให้ตัวSto นะครับใน time frame 4ชั่วโมงนะสะบัดดึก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 อย่างเงี้ยนะครับ ก็ราคาก็ให้ movement เป็นแบบเด้งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ลุ้นเลยนะครับก็ <coughs> ไม่แน่นะบางทีมันอาจจะ ออกข้างก่อนนะครับนี่ยกตัวเนี่ยมัน hoop เบาๆหรือเปล่านะครับแล้วก็ sideway นะครับตรงนี้มันลงมา sideway ก่อนนะตรงนี้ก็ลุ้นให้มัน hoop อยู่ในโซนนี้นะครับหรือ hoop เด้งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็รอลุ้นกันดูนะว่ามันจะ hoop ไปได้ไกลขนาดไหนนะครับก็ตรงนี้นะมันมี ตัว EMA 9 กับ 21 นะครับมัน cross กันเรียบร้อยนะครับตรงนี้นะ cross เสร็จนะครับเพื่อนๆเมื่อสังเกตดูนะ มันเป็นจังหวะที่นักเทรดส่วนใหญ่เขาก็เล่นกันนะผมเท่าที่ผมสังเกตดู cross เสร็จนะส่วนใหญ่ผมสังเกตมาหลายรอบแล้วนะจริงๆมาอัดคลิปทุกวันเนี่ยก็มีข้อดีนะผมเห็นภาพอย่างเงี้ยบ่อยๆนะก็เนี่ย cross เสร็จนะด้วยเขียวใหญ่นะส่วนใหญ่มันย่อนะเพื่อนๆแล้วก็ลงมาตอก EMA 9 กับ 21 นี่แหละนะครับแล้วก็เด้งขึ้นนะด้วยเขียวใหญ่ฮูปอย่างเงี้ยเนาะก็คล้ายๆจังหวะนี้แหละเนาะมันก็ดู เป็นภาพแบบภาพเดิมๆนะทีนี้ตรงนี้นะครับมันก็มีโอกาสลงมาตอกแค่ EMA 9 นะครับ ตอกนี้ก็คือย่อนะตรงนี้นะฉึก หมดตัวนะตรงนี้ก็จะเป็นแนวแบบเหมือนสะสมของนะครับเพื่อนๆก็เป็นว่าตรงนี้นะมีแนวว่า ถ้าเกิดจะรับแล้วกันนะครับเพื่อนมารับที่ EMA 9 นะ ของ4ชั่วโมงก็ได้นะครับเพื่อนก็ EMA 9 นะจะอยู่ที่116นะครับตรงนี้นะก็มารับแถว116ก็ได้นะครับเพื่อน ถ้าใครยังไม่มีของนะครับอย่าไปไล่ราคานะผมว่ามันโอ้โหมันน่ากลัวนะ ให้มารับตรงที่มันเป็นเสี้ยนนะครับเพื่อนจะประมาณนี้เลย โอเคตรงนี้หมดจังหวะแล้วนะครับมันปิดด้วยเขียวใหญ่เบรกแนวต้านนะมันมีย่อลงมาครึ่งแท่งนะตรงนี้นะเรียบร้อยตรงนี้เด้งกลับขึ้นไปนะถ้าไปไล่ตรงนี้นะผมว่ามีโอกาส ทนไม่ไหวสูง บางทีมันย่อกลับลงมาตรงเนี้ย มาย่อลงมา EMA 200 สมมุตินะครับ เราทำไงดี <laughs> ก็ไม่แน่นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะมันพุ่งเป็นลำขึ้นไปเนาะก็ อยาก follow ก็ follow ได้นะก็หา strategy อะไรมารับของแล้วกันเนาะผมว่าถ้าอยากรับจริงๆนะก็116 115โซนนี้แหละนะก็ค่อยๆทยอยรับในโซนเวลาที่มันย่อทุบตัวนะครับซึ่งจริงๆ strategy ถ้าจะรับของนะใช้สูตรที่คุยกันเมื่อวานก็ได้นะครับเพื่อนก็คือ Sto 1ชั่วโมงนะลงมา oversold นะครับนี่เพื่อนๆดูนะ Sto 1ชั่วโมงลงมา oversold นี้เป็นจังหวะที่โคตรดีนะครับเมื่อวานนะต้องบอกว่าโคตรเลยนะครับโคตรดีนะครับก็ตรงนี้นะ1ชั่วโมงลงมา oversold นะครับ นี่นะตรงนี้ oversold นะครับ oversold แล้วจังหวะ cross up นะครับเพื่อนชึกนะครับมันเป็น break trend line ตัวนี้ด้วยนะครับตรงนี้นะ ในชุดย่อยใน1ชั่วโมงนะครับก็เป็นจังหวะรับของนะครับตรงนี้นะเบรกขึ้นมาหน่อยๆชึกหรือเบรกปิดเต็มแท่งนะครับก็ follow buy ตรงนี้ได้นะครับนี่นะแล้วก็ตามมันด้วยโอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับเขียวโคตรใหญ่นะครับตอน5โมงเย็น6โมงโซนนี้นะครับ เบรกกรอบวิ่งไปอยู่ที่16เลยนะครับก็ชุดตรงนี้นะก็มันเบรกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะเอาอย่างน้อยๆนะผมว่ามารับ EMA 9 นะถ้าอยาก follow buy จริงๆ EMA 9 ของ 1 ชั่วโมงหรือ EMA 21 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับคือ EMA 21 ของ 1 ชั่วโมงเนี่ย มันก็จะกลายเป็น EMA 9 ของ 4 ชั่วโมงโดยประมาณนะเท่าที่สังเกตดูนะครับก็เนี่ยเรามารับที่ EMA 9 ของ 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับถ้ารู้สึกว่าตกรถไปแล้วนะครับแต่ว่ารับบนๆเนี่ยสเกลไม้น้อยๆหน่อยก็ได้นะครับเพื่อนบางทีมันมีจังหวะย่อที่ Sto ลงมา oversold นะครับก็ เดี๋ยวจะพลาดโอกาสนะครับรับของถูกนะครับ ก็ตรงนี้นะถ้ามันเป็นหงอนชูเลยนะครับก็มันจะไม่มีโอกาสให้รับใน1ชั่วโมงแล้วนะครับคือถ้าพุ่งแรงแล้วเนี่ย1ชั่วโมงมาย่อเนี่ยบางทีมันใกล้จะปลายคลื่นนะเพื่อนก็ให้ระวังแล้วกัน จะประมาณนี้นะครับ โอเคของ Bitcoin นะก็หมดโอกาสในการรับของนะครับก็ทยอยรับตอน1ชั่วโมงมา oversold สูตรเดิมนะครับถ้ายิ่งยก high ยก low ไปเรื่อยนะก็สวยนะครับ ไปอย่างนี้เลยนะครับก็ดีนะครับหรือนะครับเพื่อน จะวิ่งจวดขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับก็มีข้อสังเกตอีกอันหนึ่งนะครับเรามาตี trend line เส้นกดเส้นนี้นะเช้านี้นะครับชนแนวต้านนะเป็นจุดเลือกทางจุดหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ยังมีโอกาสรูดลงได้นะเพราะมันเป็น3คลื่นอยู่เลยนะเพื่อนตรงนี้ก็ลองมาตีเป้าเนี่ยถ้าเล่นเป็น คนที่เล่นเป็นชุด ABC แล้วกันเนาะ ถามว่าตรงนี้จุดขายแล้วไหมนะครับ <coughs> ก็ขายเพื่อมารับใหม่ก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะลองตีเป้าดูก่อนนะว่ามันเป็นเป้าไหนไปแล้วนะครับ เป็นชุดตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นเป้า120เรียบร้อยนะครับเริ่มออกอาการนะมีอาการแบบเฮ้ยชนแนวต้านปุ๊บแล้วก็เซนิดนึงนะ <coughs> เช้านี้ลุ้นๆเลยนะครับเพื่อนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดปลายของการขึ้นถ้านับเป็นเป้า ABC นะครับ A B C ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ดีกว่ามีเซลงมาให้รับของอีกที มองอย่างนี้นะก็ EMA 200 ของ 1 ชั่วโมงนะครับเป็นการเคลียร์คลื่นตัวนี้นะครับแล้วก็มองเป็นย่อเป็นคลื่น X ก็พอเป็นไปได้นะครับตัวนี้นะก็ถ้าใครจะรับนะผมแนะนำว่ารับตอน Sto ลงมา oversold นะครับจะเป็นการ play safe มากๆนะครับเพื่อนๆตัวนี้เริ่มติดแนวต้านนะดูจากในภาพนี้ได้เลยนะ เริ่มติดเส้นแดงบนนะครับเพื่อนๆก็ให้ระมัดระวังแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดมองว่ามันจะย่อนะครับเพื่อนมารับเป้าไหนได้บ้างนะครับ ก็มี115นะน่าสนใจตรงนี้นะครับ115อย่างน้อยก็116แล้วกันเนาะ แต่115นี้ผมว่าสวยนะครับถ้ารับ116เนี่ยก็อาจจะดูสูงไปนิดนะครับ แต่เราก็ไม่รู้นะบางทีมันขึ้นไปเลยนะแต่ว่าอันนี้เรามาตี retracement รอไว้115 114อยู่2แนวนี้นะครับตัวนี้นะที่น่าสนใจ ก็รอลุ้นดูนะว่ามันฮุบลงหรือเปล่าแต่ตรงนี้เราก็ไม่รู้นะว่ามันขึ้นจบแล้วไหมนะครับถ้าขึ้นเบรกไปปิดเลยก็ถือว่าดีนะครับ ก็รอย่อนะครับอาจจะย่อลงมาไม่ลึกแล้วนะครับแต่ถ้า ปิดอย่างนี้นะครับเช้านี้นะปิดแถวนี้แล้วก็เริ่มหักหัวลงนะครับตรงนี้มารอรับแถว115 115000ก็ได้นะครับหรือ ต่ำลงมาจาก 115 ก็ถือว่าดีนะครับ 114,900 อะไรโซนๆนี้นะครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆของผมเองนะ ทุนผมจะอยู่ต่ำหน่อยนะครับ ไปอยู่แถว 113 นะครับ ก็สามารถถือ run trend ได้อยู่นะครับ แต่ตรงนี้นะก็เสียวนะ ก็จริงๆผมเองนะก็ลุ้นนะไม่ให้หลุดเส้นเขียวตรงนี้นะครับ เส้นพาดตัวนี้นะ ก็เป็นเทรนของ 1 ชั่วโมงนะครับ เป็นแนวรับนะครับที่สำคัญนะ ขอย่อลงมาแค่ตรงนี้จิ้มเส้นแล้วเด้งเลยอย่างเงี้ยนะ อันนี้จะจัดว่าสวยมากนะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะว่ามันจะเป็นท่าไหนนะ เนี่ยเริ่มมีอาการหักหัวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ตอนปิดแท่งเนาะ โอเค มาดู Ethereum กันบ้างนะ อันนี้เรียกว่า ควบเป็นม้าเลยนะครับเพื่อนนี่แผนผังที่เราคิดกันไว้นะครับเพื่อน แหมคิดไว้ว่ามันจะลงนะครับ ปรากฏว่ามันลงนิดเดียวนะ แล้วมันขึ้นเลยนะครับเพื่อน ซึ่งขึ้นเลยนะ ก็ถือเป็นเรื่องดีนะ ก็ follow buy ตามได้เลยนะครับ ตรงนี้นะผมก็ไปรับมาเอาจริงๆนะ ก็รับมาตอน ที่เคยเล่าไปเนาะว่าเป้า100เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปรับตรง 161.8 เนี่ยโซนนี้แหละนะ 3,400 นะครับ ราคาเฉลี่ยผมอยู่ที่ 3,480 จำได้เลยราคานี้นะครับ แถวต่ำกว่า 3,500 นะนี่ ทีนี้พอมันเด้งขึ้นไปนะ ผมไปขายก็ไปออกครึ่งหนึ่งไปแล้วนะครับ ทีนี้ตรงนี้แผนก็คือย่อมาว่าจะรับนะครับ ปรากฏว่าไม่มีจังหวะให้รับเลยนะครับเพื่อน ก็ตอนนี้มันขึ้นไปแล้วนะ ก็คงไม่ได้ไปไล่แล้วนะครับ ก็จังหวะเติมนี่พลาดไปเลยนะครับ ตรงนี้นะน่าสนใจนะ มันย่อมา 0.5 เป๊ะนะครับเพื่อนเนี่ยตรงนี้นะ ตอนแรกผมก็คิดว่านะครับ จะเหวี่ยงออกมาเป็นท่าเป็นชุด ABC ซะหน่อยนะครับ นี่มารอรับแถวแถวทุนเดิมนะครับ ไม่มาเลยนะเพื่อน ก็คือเด้งเป็นม้าเลยนะครับ ตัวนี้ก็เลยมองว่า ชุดไส้ในมันบางทีมันย่อเป็น ซิกแซกเนี่ยคลื่น2เป็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มองว่าตรงเนี้ยถ้าฮูปไปอย่างนี้เนาะน่าจะเป็นคลื่น3ของชุดใหม่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว run trend กันต่อนะ1 2 3บางทีขึ้นเป็นม้าเลยนะครับ ไป 4,000 เลยนะครับ ในเวลาอันใกล้นะ อันนี้ผมเดานะครับ ก็ ลุ้นกันดูนะเพื่อน ตรงนี้นะ ในชุดของตัวที่มันวิ่งไปแล้วนะ ผมขอลบผังเดิมที่เดาๆไว้ตรงนี้นะ มันไม่เกิดขึ้นละนะ มันไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะก็ ย่อแค่ชุดเดียวนะครับ ก็ลองตีเป้าดูเลยนะครับว่าถ้าย่อประมาณนี้นะครับ มันพอจะไปตรงไหนได้บ้างนะครับ มาดูเป้า200กันเลยดีกว่า นี่เป้า200นะครับก็ผมว่านะแผนผมแล้วกันเนาะ ก็คือจะไปขายที่ไม่200ก็ 261.8 นะอันนี้ เราให้เพื่อนฟังไว้ก่อนนะครับว่าผมคิดว่ามันน่าจะวิ่งเป็นม้าไปอย่างนี้เลยนะ เราฟิวนะ อันนี้คือผังที่คิดไว้นะครับแล้วก็มันจะอยู่ใน <coughs> timing ใกล้เคียงที่คิดไว้นะครับนี่นะแถว วันที่นะก็ประมาณ 12-13 แถววันแม่นะขอจวดเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ลูดลงเลยนะครับ ในภาพ1ชั่วโมงนะผมมโนไว้อย่างนี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะตรงนี้มันวิ่งขึ้นมาแล้วนะขอวิ่งแบบจวดๆนะครับแล้วย่ออะไรเนี่ยขออยู่โซนบนแถว 4,000 นะคือมันขึ้นไปนะผมว่าเราต้องลองมาดูตัว ชุดก่อนหน้าเนาะเนี่ยขึ้นไป test spike 4,100 นะผมว่าก็ต้องมีทุบนะครับ แล้วก็มันก็อาจจะออกทรงเป็นขึ้น4อะไรเงี้ยแหละนะตัวนี้ก็มองเป็น1ลง2แล้ววิ่งขึ้นไปแถว 4,000 4,100 นะครับเป็นคลื่น3เดี๋ยววาดใหม่นะ1 2ถ้าดูตามเป้านะผมว่าไปประมาณนี้ breakout ไปที่แถวเป้า200แล้วก็ทุบแรงนะครับย่อหลุด 4,000 เด้งอีก spike ไป 4,600 หลังจากนั้นลง อย่างนี้นะอันนี้มโนนะเป็นท่า5คลื่นไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าออกภาพนี้ไหมนะครับ พอมาดูในสัญญาณอื่นๆนะ ของ Ether นะครับ สัญญาณ Sto 1ชั่วโมงเนี่ยก็ทรงพลังเหมือนกันนะครับเนี่ยนะก็ย่อลงมาให้รับ 3,600 นะครับใครรับมานะครับก็ตรงนี้ 3,900 นะก็ถือว่าสวยนะครับเพื่อนก็รอลุ้นนะลุ้นให้มันวิ่งต่อนะครับของ Ether นะก็ ใน Time Frame Day เนี่ย Sto มันRSI เนี่ยมันกำลังวิ่งขึ้นอยู่นะครับก็ มันก็มีโอกาสเป็นได้หลายหลายรูปแบบนะครับแต่ว่าผมลุ้นให้มันวิ่งขึ้นเลยนะตรงนี้นะก็เนี่ยเพื่อนดูมันจะมีจังหวะที่ เกิด divergence ของ RSI นะครับตรงนี้นะเนี่ยชึกชึกชึกทำ new high แต่แบบ high แบบเบาๆนะชึกชึกชึกแล้วก็ลูดลงนะตรงนี้รอลุ้นนะว่า spike มันจะเป็นไปอย่างที่วาดแบบขึ้นพรวดเดียวเลยไหมหรือ spike เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้นะมันเป็นแบบ sideway up ขึ้นไปนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับแต่ผมว่าขึ้นรวดเร็วแล้วก็ทุบเร็วนะครับคล้ายๆนะกึ่งๆนะชุดตรงนี้นะเพื่อนๆตรงนี้นะ ผมว่าอาจจะใช้เวลาไม่กี่วันนะปุ๊บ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 แล้วก็เคลียร์จบนะครับ รอลุ้นกันดูนะอันนี้มโนเป็นการส่วนตัวนะครับก็เดี๋ยวรอหาจังหวะขายกันนะครับโอเคมาดู LTC อีกตัวหนึ่งนะที่เราเล่นๆกันนะครับ LTC ม้าศึกของผมนะครับ ก็หลังจากที่นะมาดูแท่ง day ก่อนนะ แท่ง day น่าเกลียดน่าเกลียดนะครับ นี่แท่ง day มันเป็นแบบ เสี้ยนบนนะเสี้ยนแบบน่าเกลียดเลยนะครับ ไปที่เป้า 129 นะ ซึ่งผมเนี่ย มันเป็นเป้า 1.2 ของทั้งชุดนะครับเพื่อน ทั้งชุดเนี่ยก็คือตีเป้าตรงเนี้ย A B แล้วก็ C ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยวิ่งไปเป้า100ย่อลงมานี่เป้า 1.2 นะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็ต้องลุ้นแล้วนะครับ ว่าให้มันวิ่งไปตามเทรนด์ของตัว Bitcoin กับEthereum ไปด้วยนะครับ ตรงนี้เมื่อวานนะก็บอกเพื่อนๆกันไปว่าแบบ มันมีความงงนะ ตรงที่ว่าตอนจะปิดแท่งเนี่ยมันเป็นไส้หดมากนะครับเพื่อนๆก็เลยแบบโอ้โห มันมีทั้งเสี้ยนบนนะครับ เสี้ยนบนโคตรยาวนะครับ แถมมีเสี้ยนล่างอ่ะยาวเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้นะครับก็มันพิสูจน์ตัวเองแล้วว่ามันอยากจะขึ้นต่อนะครับ ตรงนี้นะครับก็เลยกลายเป็นแท่งย่อนะครับ115 ตรงนี้นะครับ เป็นแท่งย่อของตัวแท่งก่อนหน้านะ หรือมองว่ามาลงมาปิด gap ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็น test แนวต้านตรงนี้นะครับ test แนวรับไม่ใช่แนวต้านนะก็คือลงมาแย่นะครับ ก็ ลุ้นกันดูนะตัวนี้นะก็แหมลงมาเนี่ยผมวางไว้อีกราคาหนึ่ง115นะครับเพื่อนไม่ match นะครับ ตรงนี้นะก็เสียดายอยู่นะครับ ก็ run กันต่อนะครับ ตรงนี้นะก็ run trend กันต่อยังมีเป้าหมายเหมือนเดิมนะ ที่คุยไว้ทุกคลิปนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น 180 โดยประมาณนะ แต่ผม 170 กว่าๆผม exit หนีก่อนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอหาจังหวะใหม่ได้นะครับ LTC เนี่ยมันขึ้นขึ้นพรวดลงพรวดนะครับเพื่อนๆกลัวจะขายไม่ทันนะ มีบางจังหวะนี่ ขายไม่ทันนี่ก็เสียเหลี่ยมเลยนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นคลื่นแบบพาราโบลิก ฝุดๆหรือเปล่านะฝุดๆนี่ก็ไปโซนบนเลยนะครับ แต่ว่าผม เอาแบบไม่กาวมากนะ180พอรอบนี้นะ แล้วนายย่อลงมาลึกๆนะหลุด 40 ยิ่งดีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมารับใหม่โซนล่างตรงนี้เลยนะครับ แผนผังเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยขายแล้วก็มารอรับด้านล่างนะครับ ทีนี้ ไม่รู้เลยนะว่าความสูงมันจะสักเท่าไหร่นะครับ ก็ ผมคงถือ spot run ไว้ แต่ว่าส่วนของ ที่เป็นเล่นพวกเลเวลเลตมาเนี่ยก็คงจะ ขายออกก่อนนะครับเนี่ยนะก็ ตีไปอีกแนวเนี่ยมันก็ได้เป้าประมาณตรงนี้แหละนะ150ถึง169 ตรงนี้ผมว่าอาจจะเด้งเป้า 161.8 โซนนี้แหละ แล้วก็ทะลักขึ้นไปแถว 170 เลือกทาง blah blah อะไรก็ตาม แล้วก็ลูดลงนะ ตรงนี้ผมว่าไม่น่าไปถึงเป้า 200 นะอ่ะ อันนี้เป้าตีเป็นแบบชุด ABC project แบบอย่างนี้นะครับเพื่อนเนี่ย A แล้วก็ลง B เฮ้ยโทษนะ A B แล้วตรงเนี้ย มองว่าเป็นคลื่น C แบบฟึดฟึดฟึดเงี้ยแล้วก็ลงนะ อันนี้มโนอย่างงี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อนก็รอลุ้นกันดูนะว่าจะออกท่าไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะมันก็น่าจะ จวดนะขอจวดจวดนะครับ ในหลัก day เนี่ยก็ ขอไม่เกินสิ้นเดือนนี้แหละนะผมจะขายนะตัวนี้นะดูแกนราคาแล้วถ้าไปถึงเนี่ยคงขายเลยนะครับ ไม่เป็นไรขายหมูดีกว่าขาดทุน <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อน โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปนะครับ ขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ ว่าก็เป็นแท่งเขียวใหญ่นะครับ อย่างที่เรียกหานะครับ เมื่อวานเนี่ยตอนอัดคลิปนะผมก็อยากได้แท่งเขียวใหญ่มาเพื่อช่วยเรียกว่ายังไงเดี๋ยว confirm แล้วกันเนาะว่าเอ้ยมันจะแปลงเป็นขาขึ้นจริงนะครับ ซึ่งเช้านี้นะปิดเขียวเนี่ยโคตรใหญ่ไม่รู้มีข่าวอะไรหรือเปล่านะครับเพื่อนก็ใครเป็นสายข่าวนะฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ส่วนแท่งหน้าๆนะก็มีโอกาสย่อ retracement นะซึ่งผมเองรับมาจากในกึ่งๆว่าหลุมนะครับ ตรงปากหลุมแล้วกันเนาะก็เอาเป็นว่าผม run trend ต่อนะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ทุนแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือไม้นี้ผมยังไงไม่เข้าเนื้อแน่นอนแล้วนะครับ ก็เหลือแค่จะไป take profit ที่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันดูต่อนะครับ ในอนาคตเนาะก็ผมคิดว่า week หนึ่งนะผมจะ run ไปอีก week หนึ่งแล้วเดี๋ยวหาจังหวะขายเลยนะครับเพื่อนก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนโอเคคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องนี้คืออีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือ Everyday Trade นะครับเพื่อนก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ